พร้อมจะไปหรือยัง ไปกับฉันหรือยัง ไปเปิดตาสักครั้งรับรองว่าต้องสบาย OK Go
안녕하세요
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนสอนทำกิมจินาราค่ะนะคะ โอเคค่ะ ตรงหน้าทุกท่านค่ะเป็น Welcome Drink ค่ะ เครื่องดื่มต้อนรับนมโสมนะคะ นมโสม เชิญทุกท่านยกค่ะ ท่านใดดื่มนมได้เชิญค่ะหนึ่งสองสามคอนเบ
เชิญเลยครับ คัมเบโอ้โหหอมครับอร่อยอร่อยครับน่าจะเป็นในส่วนของนมผสมโสมนะครับ
ค่ะ ทีนี้เรามาฟังการสาธิตแล้วก็เรียนทำกิมจิกันนะคะ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง มีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วการทานกิมจิมีประโยชน์ยังไงนะคะ กิมจิเป็นอาหารประจำชาติของคนเกาหลีทุกวันทุกมื้อต้องมีบนโต๊ะอาหารนะคะ ซึ่งกิมจิจะแตกต่างจากผักดองโดยทั่วไป ผักดองโดยทั่วไปจะดองหรือแช่ในน้ำเกลือค่ะ แต่กิมจิไม่ใช่ กิมจิจะหมักและดองในซอสพริกอย่างที่เห็นตรงหน้านะคะซึ่งซอสพริกนะคะจะมีสมุนไพรต่างๆนานับประการนะคะ โดยเฉพาะเขาจะใส่โสมลงไปค่ะนะคะ นี่คือโสมผงค่ะ แล้วการทานกิมจิมีวิตามินถึง ยี่สิบสอง อย่าง เอ บี ซี นะคะ วันนี้จะสาธิตการทำกิมจิผักกาดขาวค่ะนะคะ อันนี้นะคะไซส์เล็กของเขานะคะ เกาหลีเนี่ยพืชพันธุ์เขาจะใหญ่ทุกอย่างนะคะ ถ้าใหญ่สุดก็ประมาณ สี่ถึงห้า โลนะคะ จะใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ใหญ่มากครับใหญ่มาก
ค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คือหัวไชเท้าค่ะเครื่องพริกโดยพื้นฐานในการทำกิมจิมีทั้งหมด สิบสอง อย่างด้วยกันนะคะ โอเคค่ะนะคะ จากนั้นก็นำส่วนผสมทั้ง สิบสอง อย่างเอามารวมกัน ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็จะได้ซอสพริกอย่างที่เห็นตรงหน้าค่ะ ขั้นตอนวิธีการทานะคะ ให้เริ่มทาจากใบนอกสุดก่อนใบสุดท้ายใบที่ใหญ่ที่สุดก่อนนะคะทาทีละชั้นทีละใบจากโคนไปปลายนะคะ ทาทีละชั้นทีละใบนะคะ คนเกาหลีเขาจะมีฤดูกาลหรือเทศกาลในการทำกิมจิ ที่เขาเรียกว่าเทศกาลกิมจังนะคะ ประมาณเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนเกาหลีถ้าเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยเขาก็จะทำไว้ทานทั้งปีนะคะทำบางบ้านก็ร้อยต้นสองร้อยต้นนะคะทำแล้วก็แบ่งไปบ้านโน้นบ้านนี้นะคะแต่ละบ้านแต่ละสูตรรสชาติจะไม่เหมือนกันค่ะนะคะ อย่างทุกท่านทานมาตามร้านอาหารแต่ละร้านรสชาติจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำเสร็จถ้าเป็นสมัยโบราณเขาเก็บใส่ไหนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เก็บใส่กล่องพัพเพอร์แวร์เสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นค่ะ เสร็จเรียบร้อยจากนั้นนะคะ ให้พับครึ่งค่ะ ให้พับครึ่ง
ครับครึ่ง
แล้วก็เอาใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายพันนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย น้ำพริกที่เหลือเอามาโปะไว้ข้างบนค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ
อ่า
ถ้าทานเลยทานได้แต่ยังอร่อยไม่เต็มที่ต้องหมักสามวันห้าวันเจ็ดวันจะเริ่มเข้าเนื้อนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการถอดถุงมือค่ะนะคะ ให้กลับด้านในออก ขยุ่มนะคะ แล้วกลับอีกข้างหนึ่งมือจะได้ไม่เปื้อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็ถ่ายรูปตามอัธยาศัยถ้าเป็นเกาหลีนะคะเขาคิดอะไรไม่ออกเขาก็คี
กิมจิ
รบกวนเอาถุงออกจากจานนะคะรบกวนตั้งใจใส่ใจทำนะคะกิมจิที่ทุกท่านทำในวันนี้ ทางโรงเรียนจะนำไปบริจาคบ้านพักคนชรา ทหารชายแดนและสถานเด็กกำพร้าสถานเด็กพิการค่ะโอเค
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะฮะเราก็น่าสงสารเด็กนะครับที่ต้องมากินนะครับฝีมือของเรานะครับนะเริ่มจากใบสุดท้ายก่อนนะครับเริ่มจากใบสุดท้ายก่อนนะแขกกิติมศักดิ์ทำด้วยนะครับ OK go นะครับทำเลยอย่างที่หมอบอกนะครับว่าท่านใดที่นะครับทำสวยและผ่านการพิจารณานะครับจากทางวิทยากรของเรานะครับเดี๋ยวเหมาจะมีของรางวัลให้นะครับเริ่มจากใบสุดท้ายทาถูทาถูทาทีละใบทีละใบนะครับทีละชั้นทีละชั้นนะฮะทาไปเรื่อยๆจนถึงใบสุดท้ายนะครับ นะฮะการทำอาหารนี่เราต้องใส่ใจนะครับทุกขั้นตอนต้องทำไปแล้วก็ยิ้มไปนะครับ นะยิ้มนะครับไม่ใช่หัวเราะคนบ้า <laughs> ยิ้มนะครับยิ้ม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 เข้าไว้ใช่ไหมครับคุณแม่เวลาเราทำเอ่อทำกับข้าวเนี่ยเราต้องยิ้มอารมณ์ต้องดี
ถ้าก่อนหายก็ยิ้มไว้ฮะ
ใช่ถูกต้องนะฮะยิ้มแบบหน้าตาเจือนๆนะครับเมื่อเช้านะทาถูทาถูนะฮะ ลูกค้ากิตติมศักดิ์เป็นยังไงบ้างครับนะธรรมดาได้แต่สอนนะฮะ <laughs> พอมาทำเองนะฮะ ไม่ไหวเลยนะ <laughs> นะเอาโอเคท่านใดเรียบร้อยแล้วก็ช้อน ช้อนอ่าเอาเอามือรองอ่าเอามือรองอีกบีบบีบให้มันแน่นๆนิดนึงอ่าโอเค อ่าเริ่มสวยแล้วอย่างนี้น่าจะแต่งงานกับคนเกาหลีได้นะครับนะ
สังเกตกิมจินะฮะไม่เหลืออะไรเลยนะฮะผลงานของเธอทั้งนั้นฟังวิทยากรไปก็อื
อืม
มอื มอ
อร่อยอ่ะเนียนเนียนไป
ม จ้านะ น่ะเห็นไหมเห็นไหม ไม่ทันขาดคำ
อาจุตะ
ครับและตอนนี้เราสองคนได้มากันที่เกาะนามินะครับซึ่งเกาะนามิเนี่ยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่
นามิค่ะ
พอถึงช่วงฤดูหนึ่งเนี่ยจะมีหิมะปกคลุมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะชอบมาท่องเที่ยวกันนะครับเพราะบรรยากาศจะสวยงามมากนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนประวัติของเกาะนามิก็ค่อนข้างยาวนะครับเราเล่าคร่าวๆแล้วกันว่ามีนายพลคนหนึ่งเป็นเจ้าของเกาะชื่อนามิ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์เกาหลีด้วยค่ะ
อ่า ครับผมนะฮะตอนนี้เข้าไปกันแล้วครับเราตามเขากันไปดีกว่าครับเชิญครับ
อืม ค่ะ
ถึงแล้วนะฮะ
ถึงแล้วเกาะนามิค่ะ
และนี่ก็คือตุ๊กตาหิมะนะครับที่ตั้งอยู่บนเกาะนามิแห่งนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าสังเกตดีๆนะครับด้านใต้เนี่ยเขาจะมีภาษากำกับไว้นะครับหลากหลายภาษาด้วยกันนะครับถ้าเดินไปตรงนู้นก็จะมีภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาห่ลีนะฮะ
ใช ใช่ค่ะ
ไปปลายนู้นมีภาษาไทยด้วยนะ ไม่เชื่อละสิไม่เชื่อต้องมาดูด้วยตาตัวเอง
อันนี้เป็นภาษาไทยค่ะ
สั้นๆง่ายๆได้ใจความว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ไม่เข้าใจฮะทำไมต้องทำเป็นเหมือนตุ๊กตาผูกจุกด้วย
อืมน่าสิคะอืมงงอยู่เหมือนกัน
นะฮะ ฮะตัวอื่นเขานั่นมีหมวกมีอะไรกันนี่ผูกจุกซะงั้น
ไม่ค่ะ เป็นเจดีไง
อ๋อ
เนาะเป็นเจดีไงคะ คนไทยต้องมีเจดีเป็นสัญลักษณ์ เห็นไหม
เออ
ก่อนหน้านี้มีอะไรให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ
ไปไปกันต่อดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะโอเคไปโอเคไป
กว่าจะปวดหัวไปกว่านี้นะฮะ
โอเค go เวลาเรามาเที่ยวนะคะ เราต้องแบบว่ามาถ่ายรูปแบบไม่ได้ คือถ้าถ่ายท่าปกติมันไม่สวยค่ะ ต้องถ่ายแบบพี่เลน พี่เลนประหลาดประหลาดเอาเริ่ม <laughs>
เอ่อบางทีคนเราจะบ้าอะไรก็ไม่ต้องชวนคนอื่นบ้าก็ได้นะฮะแบบว่านั่นไง
อย่างเงี้ยค่ะ
นั่นไง ครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นภาพวาดของศิลปินต่างๆนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าภาพที่ออกมาเนี่ยเป็นภาพ abstract นะครับก็คือมีหลากหลายสีสันอยู่ในภาพเดียวนะครับแล้วภาพบางภาพจะดูงงๆนะฮะอย่างเช่นภาพนี้เป็นภาพเหี่ยวนะครับแต่ดูสีสันเขาสิครับเป็นไงฮะ โอ
เล่นลูกสีแม่สี
้
โอ้ยจนเราแบบรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่มีความหมายนะคะ
ใช่
มี character ของภาพด้วย
ครับผม ยังมีภาพอื่นๆอีกนะฮะ
ดูออกไหมคะ
อันนี้น่าจะเป็นนกจิกปลาอยู่นะฮะ
อ่า
ส่วนนี้เป็นนกนะฮะส่วนนี้เป็นปลานะฮะ บรรยากาศที่นี่เย็นสบายนะครับเวลาเดินเล่นที่นี่นะครับสดชื่นมากเลยนะครับหลายๆคนก็จะจูงมือกันเดินบ้างบางคู่นะครับก็ปั่นจักรยานกันไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ หลาย ๆ คนต้องจุงเบย
จูงเบย ครับผมนะครับบริเวณที่เราสองคนยืนอยู่ตรงนี้มันก็คือทุ่งของต้นไม้เปลี่ยนสีนะฮะเมื่อถึงฤดูหนาวนะครับมันก็จะทำหน้าที่ของมัน
ใช่ค่ะ
นะครับโดยการเปลี่ยนออกมาเป็นสีแดงๆนะครับและหลังจากสีแดงๆไปนะครับหลังจากนี้มันก็คือน่าจะร่วง
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นเปลี่ยนผลัดใบแล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกฤดูหนึ่ง
โอ้นะครับก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับบนเกาะนามิแห่งนี้นะครับใครๆมานะครับโดยเฉพาะคู่รักเนี่ยเขาชอบมาถ่ายรูปกัน เออดูสิฮะ ดูสิฮะบอกกี่ครั้งแล้วว่าพี่ไม่รักไม่ต้องมาเอ็นไม่ต้องมา
ใช่ค่ะแต่ว่า ใช่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ มันเหมาะกับการที่เป็นคู่รักที่มาในตำนานของซีรีส์ที่แห่งนี้มากเลยค่ะ
ครับ ฮะไปต่อครับ
ว่าแล้วเราก็ไปรักกันที่พุ่มไม้กันเดี๋ยวพี่ ไปกันนะคะ โอเคไปรักกัน
เออ เออพุ่มไม้คงว่าไม่พอเดี๋ยวผมว่าพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งนะฮะผมจะไปไหนนี่ติดตามในช่วงหน้านะครับ
อ๋อ
จะไปหรือยัง ไปกับฉันหรือยัง ไปเปิดตาสักครั้งรับรองว่าต้องสมัย OK GO.